รองเจ้าวาดวัดฝายหินเจ้า
เจริญพรนะไม้
กราบนมัสการพระอาจารย์เอารักปัญโยนันท์เจ้า
โยมปี้
แล้วก็สวัสดีไอ้หน่วยสว่างเมฆนะเจ้า
ดีครับสมัยครับผม
แล้วก็ขอกราบนมัสการพระครูปัญญาสังฆการนะเจ้าที่ข้าเจ้าได้อุจาตัวเมื่อตอนแต่เช้านะเจ้าผ่านอาจารย์สมัครเนาะก็เปิ้นให้กำลังใจมาก็กราบนมัสการตัวถ้าฟังอยู่นะเจ้าก็ขอบคุณนักๆที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็หลายๆท่านหลายๆรูปนะเจ้าที่เป็นกำลังใจเนาะแล้วสำหรับหมวกนะเจ้าอันนี้ผ่านน้องสาวไปแล้วเนาะบอกน้องสาวไปละเดี๋ยวเพิ่นจะเขียนไลน์ไปถึงไลน์กลุ่มของเพื่อนเพื่อนต่อไปนะเจ้าว่าต้องการมาเห็นนั่งดักอยู่ตอนแรกว่าจะปิดแล้วเนาะว่าจะมาเอาแล้วนะ
<laughs>
อ่าเอาเพราะว่าอืมเหมือนลาที่เขามาได้เอาไปถวายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยังใส่หมวกอันเดิมที่เขาเคยถวายอยู่แต่เจ้าที่อยู่กับเปิ้นนะเจ้าก็ก็รอสักพักอืมให้มาเมินเจ้าหมู่นี้เขาจะทำงานกันไวประสานไปเห็นมาเมินจึงส่งมาละที่บ้านมันก็มีอยู่จะมีอยู่แต่ว่ามันมันนักพอวัดศรีโสดานั้นมันต้องเป็นหลายร้อยนะเจ้าที่ที่เราเคยไปถวายนะเจ้าเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนักๆที่ท่านยังฟังมันน่าเชื่อว่าท่านจะฟังเราเนาะเจ้าเนาะเจ้า
เจ้าพอดี
ต่อไปนิมนต์อาจารย์สมัครนะเจ้า
สิบนิ้วขอนอบน้อมอัญชลีวันทาธิวาสก้มกราบแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงพระอรหันต์ <coughs> ด้วยความเคารพอย่างสูงสิบนิ้วขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระผู้มีคุณูปการทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงอันมีหลวงพ่อสมุวิศวัตวรกิจโจหลวงพ่อเจ้าวาดวัดฝายหินหลวงพ่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ MHz แล้วก็นมัสการอาจารย์สำเนียงเอารักครับผม
ครับผมนมัสการครับ
เจ้าเจริญพรโยมพิสมัยหัวหน้ารายการธรรมะคลายเครียด
เจ้านมัสการเจ้า
เจ้าลุงหนุ่ยตัวเนอร์
ครับผมครับผมอาจารย์ครับ
เจ้าและท่านผู้ฟังทางบ้านที่รับฟังอยู่จังหวัดเชียงใหม่ทุกจังหวัดทั่วประเทศขอเจริญพร
ขอกราบนอบน้อมยังคุณพระตรีไตรรัตนผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งของหมู่เฮาทั้งหลายขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า วัดฝายหินท่านเจ้าวาดวัดฝายหินพร้อมไปด้วยตังพระสงฆ์องค์เณรทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบฎีกาสมัครญาณสีโลด้วยความเคารพครับผม
ครับผม
และก็สวัสดีโยมปี้พิสมัยผู้ดำเนินรายการ
เจ้านมัสการเจ้า
สวัสดีลุงหนุ่ยเทเนอร์
ครับผมครับอาจารย์ครับ
แล้วก็ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนคนดีเฮาวันนี้ก็มาปะกันตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนสี่เหนือเดือนยี่ใต้แฮมมานี่หกค่ำอ่าแฮมมานี่หกค่ำนะวันนี้แต่ว่าเสาแห่เนาะแต่ว่าเสาแห่ทำการมงคลก็ดีนะวันนี้หกค่ำลงเรือสำเภาไปแกวันนี้ก็ซ้ำดีเนอะอ่าสำหรับท่านที่อยากค้าขายรายล่องเนาะเสี่ยงจกยกย้ายอากาศเริ่มเย็นมาหำละศรัทธาญาติโยมรักษาสุขภาพเน้อเนาะด้วยความเป็นห่วงจากรายการธรรมะคลายเครียดของเราก็มาปะกันครับก็เชิญลุงหนุ่ยได้ทักทายคุณผู้ฟังเนาะ
ครับผมขอบคุณครับครับขอกราบนอบน้อมอาทิลาลุตะทุกรูปทุกตนครับผมจำน้อยครับขอกราบนมัสการพระอาจารย์พระครูสมุทรครับพระกิตโตครับผมความรายธรรมะคลายเครียดครับผม การอาจารย์พระครูบาดีกาอาจารย์มาครับผมครับ
เจริญพรลุงหน่วย
อาจารย์งรักครับผมครับ
สวัสดีลุงหนุ่ยเนอ
มาครับวันนี้พี่พี่สมัยครับผม ครับ
เจ้า
มาคลายเครียดทุกท่านทุกคนนะครับผมนี่มาแล้วเนาะครับบะละวาทิตครับผม เชิญนะครับ
วันนี้จะให้อาจารย์เป็นคนเลือกเพลงนะเจ้าเนาะ
อ้าวหลวงพ่อ
คนผู้ฟังฟังนะเจ้า
อืม หลวงพ่ออันขอเพลงอันน่ะ
อ๋อ
อยู่คนเดียวอะไรนะ
อ๋อ แต่แต่เกือบลืมเจ้า
มอบให้
แล้วครูปัญญาสังฆการเปิ้นขอเพลง อยู่คนเดียวเหงาจังอีหวะ
อยู่คนเดียวเหงาจัง
โอ้
ให้ทีม
มัน อันเลิกเลิกกันเลิกกันมาได้นะ
คณะคำคลายเครียดเนาะ
อยู่คนเดียวเหงา
เออ <laughs>
เจ้า เจ้าอันเจ้าโอ้ก็เปิ้น ก็ก่อน จะไข้หัวก็อดไข้หัวไม่ได้เนาะ แล้วเราก็ ดีใจที่เปิ้นฟังรายการเจ้า เป็นพระผู้รักผู้ใหญ่ก็ฟังรายการเฮา เฮานึกว่าอืมรายการเฮานี่มัน มันเป็นว่าได้มีสาระอย่างต่อใดอ่ะ
พ่อจันเจ็ดสีก็ฟังตลอดเนาะ
อืม
เจอปะที่ไหนท่านก็
เจ้า
ทักตลอด
เจ้า พี่นานอินสมเนาะถ้าจะใดก็โทรเข้ามาถามปัญหาเนอะคำเดียวนะ ทำไปไหนนะ ตั้งคำถามมาได้เนอะ ไอ้อย่างก็อยู่คนเดียวเหงาจัง
อืม
ถ้าผมฮ้องกูโมโหเลย นี่นะ
น้องนัดน้องนัดใจเดียว
ฮะ
น้องนัดใจเดียว
กา
ครับ
เฮาก็บ่ฮู้เหมือนกันเฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นเหมือนกันเจ้า แต่ว่าพอรู้ว่าการสมัครว่า โอ้ มันมันได้เลิกกันละกัด ตายกันไปข้างหนึ่งโอ้ยชอบอกชอบใจอ่ะ ชอบอกชอบใจ
หลวงพ่อ ข้อสอบอุปัชฌาย์เนาะ
เจ้า
ครับไปสา คุณยาวเลยมีพระครูสมุวิสุวัตปริโจ กราบไหว้สา พระครูใบฎีกาอาจารย์สมัครญาณสีโลครับผม
เจริญพรอาเอก
กราบไหว้สาสามเณรอรักษ์ปัญโยนันท์ครับผม
เอาสวัสดีไอเอก
สวัสดีคุณพิสมัยสุริโยดร หัวหน้าธรรมะคลายเครียดครับผม
เจ้าสวัสดีเจ้าเอกเจ้า
สวัสดีลุงหนุ่ยสว่างเมฆครับ
ครับผมเลยครับเอกครับผม
สวัสดีพี่ฟอนฟ้าเศร้า
ครับ
ให้ฝงป่าซาง พี่กรกมล แม่สุพิษ และพี่ฟอนเอราวัณด้วยเนอะ
ครับ
ครับทุกอย่างทุกสาย วันนี้จะขอฟังเพลง แฟนประจำของสายเมืองสิงห์เนอะ
ครับ เป็นประจำเนาะ
เพลง เพลงเนี่ยมัน ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายนะเพลงนี้นะ
ครับ
เออ
เออเขาว่าละ
อาจารย์เอาเปิด เปิดตอนจบตอนจบตอนจบรายการนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณแฟนๆที่เพลงที่ว่าเอาเพลง คำวอนก่อนลานั่นมาเอาแล้วอันนั้นมัน มันลากันไปฮะคุณ อันนี้เอารุ่นใหม่เนาะขอบคุณแฟน ไอ้มือสิงห์นะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมดีครับ
อ๋อคำว่าก็ลามาเอาเนาะ
เอาเนาะ
เจ้าเพลงประจำไม่เนาะ
ครับ
เออ
ขอบคุณเป็นประจำเนาะ
ครับผม
ครับ
กราบไหว้สา พระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์ครับแล้วก็ขอสวัสดี
โอเค เจ้า
แฟนธรรมะคลายเครียดทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับ
เจ้า
วันนี้ อ่าผมจะขอฟังเพลงแบ่งเวลาของน้ำอ้อยพุ่มสุขครับผม
ครับ
อ่าเพลงนี้มอบไปยังทีมะคลายเครียดของเราทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากไปยังคุณแม่ศิลปินบ้านทาที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะครับจากไอ้โพงปากซางครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
เจ้า
ครับผม
คุณเจ้า อาจารย์เขาจะพิมพ์ตันมาตัน เจ้า ลองเพลงฝาก เพลงสุดท้ายยังแขวนหน่อยเนาะ ขอบคุณแฟนเพลงเนาะ
ครับ
ขอบคุณแฟนเพลง
เออแฟนประจำ
เออขอบคุณแฟนประจำ
เอาหมดก่อนลาเมาแล้วมาลากันไม่เหี่ยอยู่แหละ
นมัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้ครับ
ครับ ครับ
ครับว่าใหญ่ครับ
เรียกว่าแฟนประจำใช่ไหม
วันนี้ขอเพลงรักน้องพรครับหน่อรักน้องพรหอมสดใสร่มโพทองครับหน่อ
น้อง
ครับ
เออ
สองพ่นสามพ่นกันนะยาวคนไหนเอา
ถ้าถ้าอย่างนั้นฟังเพลงด้วยครับหน่อหน้าที่ฟังเพลงธรรมะครับหน่อครับนมัสการครับ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณแฟนประจำเนี่ยศูนย์ห้าสามสองสองหกศูนย์ห้าแปดครับผมครับอ่าป่าบงต้นเปา
เนาะ
เปาไห
จะเลือกก็คงจะดีเนาะ
นะ ครับ
เจ้า
สมเลือกบุญนาวงศ์
ได้
ไม่ย้อยจันทรายเชิญนะครับ
เดี๋ยวเปิดเพลงต่อไปก็
ผมไม่ย้อย
ก็เห็นว่าจะได้เจ้า
แม่สมศรีลูกวัดเด้อครับโอ้คนป่าคนในวัดวันนั้นผมมาตักสะดุ้งครับโอ้หน้าตาคนเป็นบ้าน
อีแม่รอดตายแล้วเนี่ย
เนาะจงโวยวาย
จ้ะ
เพลงเพลงอิหยังตะกี้
อืม
เพลงเพลงอะหยังตะกี้
เพลงเพลงมันเพลงมันแท้เรา
เจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
รักน้องพรเนี่ย
เนี่ยเหรอเนี่ยจ้ะที่เพลงพระครูปัญญาขอ
ครับ
เจ้ายาย เจ้า เจ้าเจ้าว่า
อยู่คนเดียวเหงาจัง ว่างๆแวะมาหา
เออ เออ
หน่อย
ยังยังฟังขอแต่เจ้าเอาขอ
ตอนเย็นจะขอ อย่าปล่อยให้ใจผิดหวัง
มาฟังเพลงก่อนเนาะ
มีเรื่องอยากคุย
ครับ
ให้ใจได้คลายเหงาบ้าง คำถามเติมใจอีกครั้ง ว่าเรายังไม่ลืมกัน ลืมเรื่องเก่าก่อนนั้น หันมาเริ่มต้นกันใหม่
ก็ฝากกลับไปให้
ทบทวนทางใจ กันใหม่ทั้งเธอและฉัน
ท่านพระครูปัญญาสังฆการตัวยวัดศรีโสดานะเจ้า
เลิกคิดระแว
ที่ฝากเพลงนี้มาให้
ง รักแซงเคลือบแคลงใจกัน
ดอก กันทุกคน
ลบเส้นทางร้าวฉาน หันมาสร้างความเข้าใจ มีเธอเป็นเหมือนคอยเตือนยามใจฟุ้งซ่าน ปัญหาเรื่องงานมีเธอคอยช่วยคลี่คลาย ยามใจท้อขอเพียงเธออยู่ข้างกาย สิ่งใดก็ไม่หวั่นไหว หัวใจไม่เคยเลื่อนลอย อยู่คนเดียวเหงาจัง ไม่ว่างโทรมาก็ได้ อยากให้รู้ไว้ ว่าใจคิดถึงเกินร้อย งานว่างวันไหน จองไว้จะตั้งใจคอย ขอเพียงเวลาเล็กน้อยมาคอยช่วยหยุดความเหงา
จริงๆแล้วมีหลายรูปนะเจ้าที่เปิ้นฟังอยู่แต่เปิ้นมาโทร แล้วเปิ้นก็อยู่เป็นกลุ่มนะเจ้า